อันนี้พี่ๆถามมาว่าไม้ไผ่สามารถจักผ่านข้อได้ไหมอันนี้คือข้อไม้ไผ่นะ พี่ๆเขาบางคนเอาไปทำพวกงานเข่ง งานเข่งงานอะไรพวกนี้จักเข้าไปเลยครับ อียะ นี่อันนี้จักบางนะ หมุนเลย โอ้อันนี้ผิวอ่อนเชียบเลย นี่ ผ่านข้อไปเนาะ อยากผ่านข้อได้สบายมากครับ นี่ครับผมโอ้ ทำเสื่อทำอะไรได้ได้สบายมากครับ ทำเสื่อลำแพนก็ได้เนาะ หมุนไปเรื่อยๆครับ อ่าโอ้สวยครับ การทำจักสานนี้ปัญหามันก็คือเรื่องของการจักตอกเนาะ แต่ถ้าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยให้เราสะดวกสบายขึ้นเนี่ยมันก็ง่ายมันปลอดภัยด้วยครับผม มันไม่ต้องห่วงเรื่องมีดจะเข้ามือเลยครับเนี่ย จักออกมานี้ ตอกแทบจะไม่เสียเลยครับ ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะยาวห้าเมตรหกเมตรได้หมดเลยกับเครื่องจักตอกที่ว่าเราสามารถจักผ่านข้อไม้ไผ่ได้นะครับเนี่ย วันหนึ่งนี้จะเอาสัก สองสามร้อยเส้นสี่ห้าร้อยเส้นนะครับนี่นะ จักไปเรื่อยๆนะโอ้โห จะได้ได้ได้กี่เส้นนะไม้ไผ่อันเดียวนะครับ เนี่ยโอ้อันนี้บางไปหน่อย อันนี้น่า นี่เครื่องจักตอกครับจักง่ายๆ สบายๆครับบอกกับผู้สูงอายุกับเด็กก็ได้นะครับ ตอกอ่อนขาวจั๊วะเลยครับ นี่ ตอกแทบจะไม่เสียเลยนะครับเนี่ย นี่ จับได้ทุกอย่างครับทั้งผ่านข้อก็ได้ไม่ผ่านข้อก็ได้เนาะ กับงานเครื่องจักตอกนะครับ ชื่อหมดแล้วครับ นี่บางเชียบสวยเลยครับผมกับการทำงานเนาะ ของพวกงานไม้ไผ่นะครับ พี่ๆที่สั่งไว้และโอนเงินมาแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้เครื่องจักรต่อก็โทรมาอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่างานยุ่งยุ่งติดงานลอยกระทงยาวเลยครับผม บางคนสั่งมาโอนเงินมาไม่ได้ส่งสลิปบิลมาผมก็ไม่รู้ว่าใครนะครับผมเนาะ พี่ๆคนไหนที่ว่าไอ ไอโอนเงินมาแล้วเนี่ยที่ยังไม่ได้รับของนะ อ่าไม่ได้รับของหรือว่าไม่ได้แล้วก็แจ้งมาด้วยนะครับผม บางครั้งงานมันเยอะจริงๆครับผม แต่เครื่องก็บางท่านก็มารับเองก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม บางครั้งบางที่เขาสั่งไว้อย่างเงี้ยลืมก็มีครับผม อ๋อครับผมเครื่องกับเครื่องจักรตอกวันนี้ก็ทยอยแพ็คส่งให้กับลูกค้านะครับผม อ่าทยอยแพ็คส่งให้ลูกค้าอยู่หลายๆท่านทางหน่วยงานและเทศบาลเนาะ พี่เขาก็สั่งมามามารับได้เลยนะครับผม